แอปเปิลอยู่ที่บ้านทำงานเพื่อจะเอาไปส่งครูพรุ่งนี้ วันนี้แอปเปิลทำงานเก็บของเล่นช่วยพี่ชาย เวลาอยู่ที่โรงเรียน แล้วแอปเปิลมักจะกวาดพื้น คุณครูให้กวาดพื้น แล้วแอปเปิลเวลาอยู่บ้านครูให้หนังสือมา ครูมักจะให้อ่าน แล้วพรุ่งนี้แอปเปิลก็ต้องเอาไปส่งครูพรุ่งนี้ เวลาทำการบ้านเสร็จ แอปเปิลมักจะไปเล่นของเล่นกับพี่ชาย เวลาเล่นแอปเปิลกับพี่ชาย ตอนนั้นแอปเปิลชอบกวาดพื้น แอปเปิลตอนไปโรงเรียน 3 วัน แอปเปิลเลยบอกว่า โอ๊ยเอ็มดี แอปเปิลเลยบอกว่าเธอเป็นคนถูพื้นนะแล้วเราเป็นคนกวาด แล้วเพื่อนคนใหม่ก็เลยถูพื้น แล้วแอปเปิลก็ถูพื้น กวาดพื้น ตอนนั้นแอปเปิล ยิ้มใส่พี่ตอนเรากำลังเล่นของเล่น แอปเปิลได้ถามความลับที่พี่เคยสอนเราไว้ พี่ได้บอกว่าความลับนี้จะเป็นของแอปเปิล แอปเปิลเรียนขึ้นจนถึงม.ปลาย จนแอปเปิลขึ้นม.ปลาย แอปเปิลก็รู้สึกดีที่ได้ขึ้นม.ปลาย ตอนนั้นที่แอปเปิลขึ้นม.ปลาย แอปเปิลได้เจอกระท่อมหนึ่ง กระท่อมนี้เก่ามานานแล้ว ก็เลยบอกครูว่าครูคะทำไมกระท่อมนี้มันเก่านะคะ ครูบอกว่ากระท่อมนี้มันเก่ามาแล้ว ตั้งแต่อยู่โรงเรียนนี้ และแอปเปิลก็งง แอปเปิลก็เลยเข้าเรียนไปก่อน เพราะว่าจะเข้าเรียนไม่สายหรือเรียนสาย เวลาแอปเปิลเรียนแอปเปิลอะ เวลาข้าวกินข้าวแอปเปิลก็จะมักชอบแบบอ่านหนังสือในห้องแค่คนเดียว ไม่มีใครมาอ่านด้วย แล้วแอปเปิลก็มักจะทำความสะอาดแค่คนหนึ่ง แต่พี่ชายอยู่ที่โรงเรียนใหม่ แต่ตอนนี้แอปเปิลรู้สึกดีที่อยู่โรงเรียนใหม่ เพราะว่าแอปเปิลชอบมาก แอปเปิลก็เลยตั้งชื่อตุ๊กตาใหม่ไว้แล้ว พี่ชายก็เลยหาของเล่นมาให้เล่น จนเจอตุ๊กตาตัวหนึ่ง จนเจอตุ๊กตา แอปเปิลก็เลยหยิบมาจากของพี่ชาย แล้วก็เอาไปนั่งเขียนหนังสือด้วยกัน เพราะว่าเขียนแล้วก็มีตุ๊กตาข้างๆละ และแอปเปิลก็ดีขึ้น เมื่อแอปเปิลดีขึ้น แอปเปิลก็เลยรู้สึกดี แอปเปิลเลยบอกพี่ชายว่า เนี่ยตุ๊กตานี้แม่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด แล้วพี่ชายบอกว่าเออเป็นของขวัญวันเกิดก็ดีแล้วแอปเปิลเดินหนีเพื่อไปเล่นของเล่นที่ห้องนั่งเล่น แอปเปิลเล่นของนั่งเล่นมีคนมาเคาะประตู บ้านของแอปเปิลแอปเปิลเลยจะเปิดแต่พี่ชายห้ามว่าส่องดูก่อนสิว่าเป็นใครแอปเปิลส่องดูมันเป็นหมาป่าแอปเปิลก็เลย ไม่เปิดให้คนแปลกหน้าเพื่อแม่กลับมาจากตลาด แม่ซื้อของมาให้แอปเปิลกินของอร่อยที่สุด ก็คือที่แอปเปิลกินก็คือแตงโม มะละกอส้ม ตอนนั้นแม่ทำกับข้าวเสร็จ แอปเปิลก็เลยรู้สึกกินอร่อยอย่างมีความสุข ตอนกินก็ทำหน้าดีๆพี่ชายก็ไปกินด้วย ดี